มาต่อกันเลยนะใน อี พี สอง ผมจะทำเป็น อี พี ก็ ใน part แรกผมทำเป็นเอ่อผมได้ทำไปนิดหน่อย เพราะน้องผมอยากจะเล่นโทรศัพท์เนาะ ตอนนี้มาอีกมาเล่นกันต่อ แมปท้องฟ้านี่โคตรยากเลย ผมว่า โอเคมาแล้ว นานมาก แมปอยู่ไหนนี่ โอเคก็ดันมาเป็นที่เรียบร้อย โอเคไม่มีด่านไหนกดเข้าไปกวดได้ใช่ไหม เริ่มกันเลยกันเลย ครั้งที่แล้วเราพยายามไปหาอันทางสีชมพูใช่ไหมเราไม่ไปทางสีฟ้าบ้าง เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ฮึบ อือฮึ อุ๊มีลูกโป่งอยู่บนหลังคา ลืมแค่ป้า ดูใช่คลิปที่แล้วผมได้เจ้าตัวนี้ด้วยเนาะ ไม่รู้ท่านผู้ชมได้ดูหรือยังนะ ก็คือมันเออท่านยังไม่ได้ดูอยู่นะเพราะมันอยู่ตามโซ่นะอยู่ตามโซ่พวกนี้เลย เออตามโซ่โซ่ไหนก็ได้อยู่ตามโซ่ ทางต่อไปก็คือทางนี้แล้วกันฮึ ฮึบ ฮึ อ้าว มันค้างอ่ะทำไมมันถึงค้างอ่ะ อยากรู้จังเลยทำไมมันถึงค้าง โอเค ผมเสียวมากเลยเนี่ยว่าเผื่อมันมีตัวอะไรอยู่บนต้นไม้แต่ผมดูไม่ถึงอ่ะ โอ้บนนี้ก็มีปลากัวด้วย ตัวนี้ก็มีปลากัว ซึ่งปลากัวเป็นปลากัวน้ำแข็งด้วย ใช่ไหมเนี่ย ปลากัวน้ำแข็งไหมเนี่ย โอ้รู้สึกว่าต้องใช้การเดินฮะ เปล่าไม่ใช่น้ำแข็งฮะ ก็ง่ายดิ ท้องฟ้าฟ้าป้า โอ้โหใกล้จุดเกิดตรงไหนวะเนี่ย ทางนู้น อือหือ มีไหมที่นี่ ไม่มีแฮะ ไม่มี กลับ อือ ทางสีเหลืองบ้างมารอบนี้ ฮึบฮึบ ไม่ชอบการกระโดดไปที่ไปที่ก้อนเมฆก้อนเล็กเลย ตัวนั้นอ๋อเคยไปแล้ว หรือว่าทางอื่นเดี๋ยวเราลงไปทางนี้ก่อน จริงด้วยไม่มีฮะ เฮ้ยด้านล่างมีตัวอะไรด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปเก็บดีกว่า สำรวจเกาะก่อน ไป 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 เฮ้ยตรงนี้ก็ด้วย ฮึบฮึบฮึบ โอเค รู้สึกว่าอันนี้มันบังคับให้เราไปบนต้นไม้ อ่าฮะ floppa เสียง พึมพำ floppa เสียงพึมพำ โดรนใช่ไหม โดรน อุ้ยอุ้ยตก ไปทางสีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองยังมีอีกสอง skin ฮะ skin ที่อยู่ด้านล่างแล้วก็ skin ตรง ที่เห็นกันเมื่อกี้นะด้าน ฮึถึงไหมเนี่ยถึงไม่ถึงไม่ถึง แต่ว่าเราก็ได้ลงมาหา skin อันนี้เนาะ มันคือ skin อะไร ปิง floppa ปิง floppa ฮะ อยู่ไหนอะ เอานี่ไงนี่ไง โดดสูงไหม ดิ่งดิ่ง ไม่แฮะ ไป ทางสีเหลืองอีกรอบนึง ทางสีเหลืองอีกเช่นเคยอึบอึบ ตรงนี้ ตรงนี้ อึบดิ่ง ไป ดึง อ้าว ค้างมันค้าง อยู่บนโน้ ขึ้นไป ฮึบ ฮึบ นี่ไง เอามาโอเค jetpack floppa ไหน อืม นี่ไง jetpack floppa กลางกลางยากยาก บ้าคือ หนทางเดียวเอา นี่ อภิปะ มากา ออกไปบนท้องฟ้า ไม่รู้ฮะ แล้วก็มา เรียนกันต่อกับที่ฮะ บ้านนี่อีกแล้ว อ้าว หาง ฮึบ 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 หลังบ้าน หลังบ้าน ปลากล้วยอยู่หลังบ้าน อยู่นี่ไงปลากล้วย ไป เดี๋ยวมันไปเจอตุลุ เผื่อได้ ผมปลากล้วยจะมาถึงแล้วนะท่านผู้ชม อู้นี่ไง ปลากล้วยที่ผมบอกว่าตอนที่อยู่ตรงนู้น ฮึบ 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 ขึ้นเลยได้ไหม บ้าอันนี้บ้า หนทางเดียว เรามาอ่านกันบ้างดีกว่าไหม ม็อบ นันบนเนี่ย หาใบไม้ใต้ต้นไม้ หาใบไม้ตามใต้ต้นไม้ใช่ไหม หาใบไม้ใต้ต้นไม้ฮะ ไม่มีฮะ ฮึบ ฮึบ ตก ทางนี้เอาเอา เอามันกระโดดไม่ได้หรอก ใช้ skin นี้แล้วกระโดดไม่ได้หรอก กระโดดได้นะ เมื่อใช้ skin นี้แล้วปาโก้ไม่ได้ก็ได้ มาทางด้านสีชมพูกันอีกรอบหนึ่ง ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ขึ้นไป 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 เอาเอา มันขึ้นยากอะตรงนั้น ทางด้านโซ่เนี่ยขึ้นยากอะ ปาโก้ก็ขึ้นยาก ไปยากมาก เพราะมันมีอันเล็กด้วยนี่แหละที่มันยาก โอเค อือหือ เนี่ยแหละ มันมีอันแรกด้วยอ่ะมันมีอันเล็กด้วยอ่ะ ซึ่งตัว floppa มันจะทะลุไง มันทำได้ไม่เต็มตัว มันยืนได้ไม่เต็มตัว บางทีมันก็ไม่กระโดดด้วย รู้สึกว่าต้องปิดคลิปแฮะ เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเจอกันที่ ตรงที่ผมจะไปแล้วกัน ผมไปทุกที่ที่มีก็ไม่สีชมพูแล้วนะฮะ มันไม่มี skin อะไรเพิ่มเติมมาเลยนะฮะ น่าจะหมดแล้วแหละ ทุกครั้งที่เปิดคลิปเดี๋ยวมันจะ ค้างนะ อ๋อนั่นสปริงจำได้ มีอีกไหมอ่ะ กินอ่ะ เราก็ไปหาแล้วกัน มีใบไม้ไหมใต้ต้นไม้ ไม่มีแฮะ อุ๊อะไรอยู่หลังบ้านอันนั้นน่ะ แต่เดี๋ยวค่อยดีกว่า มาทางนี้ก่อน อ๋อ นั่นไงใบไม้อยู่ใต้ต้นไม้อยู่นี่ ใต้ต้นไม้นี่เอง อืมเมื่อกี้มันตก อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ใบไม้สิแฮะ มันคือลม มั้งนะ น่าจะลม ใช่ลม <coughs> อะไรอยู่หลังบ้านเนี่ย ว้าว ผีเสื้อ ใช่แบบผีเสื้อ มันก็น่าจะเป็นสีผีเสื้อใช่ไหม ใช่ เอ๊ะ ทำไมดิก็ไม่อยู่ตรงนี้ อ๋อ นี่ดูลงไป อืม ผมลองไปหาใต้ เอ่อ ก้อนเมฆที่อยู่ใต้ใต้แมปดีกว่า ฮึบ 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 อ่ะฮะ มาหากันบ้าง แต่ที่นี่ แถวนี้มีบ้างไหม โอ้ ตรงนั้นไง ใช่ไหมเนี่ย อ๋อเลย ขอทาย ใช่ไหม ใช่ นี่คือสปริงฮะ อันนี้ อืม อันนี้พาไปทางนู้น ส่วนอันนี้ พามากองใหญ่ ก้อนเมฆอันใหญ่ ใหญ่มาก ห้องอ๋อมีห้องลับมั้งไหม อ๋อ นี่ไง ใช่ไหม อ่า นี่ไง Among Us นะ ก็สีขาว ตรงนี้นะ ต้อง เดินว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 น ไปจะเจอ นี่ นี่ มันต้องมีห้องลับบ้างใช่ไหมนะ ไหนลองอ่านดูสิ floppa เมฆ คลาว คลาว floppa อยู่บนเกาะสีขาว เกาะสีขาว อ๋อ โอเค เข้าใจ เข้าใจ ไป ไปที่เกาะสีขาวกัน ไหนเกาะสีขาว เกาะสีขาวอยู่นี่ เกาะสีขาว นี่ไงต้องเอาแบบนี้มันจะได้ชัดเจนหน่อย ไป ไป มันจะได้ชัดเจนหน่อยเนี่ย นี่ใบแบบนี้นะ น่าควรสร้างได้ไหม คนสร้างไม่น่าจะได้ถึงหู โอ้แบบนี้อันนี้ ได้ไม่ยาก หลังบ้าน ที่มี ขึ้นบนหลังคาจะได้เห็นไกลๆหน่อยสิ เออโอ้อยู่นี่ไง อยู่ดีอะ <laughs> คิดว่าเพื่อน มันไม่มีขึ้นชื่ออะ โอเคมา ตัวต่อไป เดี๋ยวค่อยอันนี้กัน นี่กัน มีรังที่มีหูบนเกาะขนาดกลาง เกาะขนาดกลาง อันนั้นเกาะขนาดใหญ่ใช่ไหม เกาะขนาดกลาง เกาะขนาดกลาง เอออะไรอยู่ตรงนั้นอ่ะ ลองไปดูสิ ขึ้นไป ดีนี่ไม่มีใช่ไหมโอเคไม่มีฮะ โดดไปโอเค ลงไป การลงเอ่อการกระโดดบนก้อนเมฆลงไปเนี่ยง่าย ง่ายกว่าการ โดดขึ้นไปอีก อ่านี่ไง เจอเร็วมาก นี่กล่อง เวลา floppa มันอยู่ ใต้ไม่ใช่บนใช่ไหม หาใบใต้ต้นไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยได้ไหม หาไม่เจอ หาต้นหาหาต้นไม้ที่มีใบไม้ยังไม่เจอ อะไรอะ ปัด สายปัดสายฟ้า สายฟ้าบนเมฆก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่นี่ไงก้อนใหญ่ใหญ่มาก หรือว่าก้อนใหญ่ก้อนอื่นก้อนไหน โอ้โหโอ้โหโอ้โห ถึงไหมเนี่ยไม่ถึงอ่ะ รีบกด เดี๋ยวมันช้าอีก ตกช้าเนาะ เอ้ยจะจะจะเอาเอาเอ้ยจะเอาเอา ฮึบเอ้ยถึงไหมได้ไหมอย่าลื่นอ่ะ อืม เห็นใบไม้ ใบไม้ใบ ใต้ต้นไม้ ใบใต้ต้นไม้ใบใต้ต้นไม้ เอ้ยก็ตือนี่ไงอยู่นี่ ไม่ใช่นี่อันนี้ ใบใต้ต้นไม้ โอ้โหอยู่ติดกับอยู่ติดกับเกาะสีเหลืองเลยฮะ โอ้มีใบไม้ออกมาด้วย ไปไปหาปัดสายฟ้ากันเหลือกี่ตัวนะ แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด สาม หนึ่งสองสามสี่อ่ะฮะมันถูกละสี่ตัว ถึงไหมนะถึงไหม ยาโอเค นี่ไงไม่ก้อนใหญ่หาก่อน หาทางไปทางนี้ เฮ้ยอย่าค้างอย่าค้างอย่าค้าง เอ้ยโอเคไปไป ไป เมฆก้อนใหญ่เมฆนี้มาก็ใหญ่อยู่นะก้อนนี้ เมฆนั่นนะ เมฆนั่นอ๋อเป็นสปริงฮะ เป็นสปริงเมฆนั้นโอเค เมฆนี้เจอซัสไปแล้ว มีสายฟ้าไหมเห็นบอกว่าสายฟ้า เมฆก้อนใหญ่ เมฆก้อนนี้ก็ก้อนใหญ่อยู่แล้ว ใหญ่เบ้อเริ่มเลย ถูดูให้ทั่วดูให้ทั่ว ด้านล่างนี้มีไหมไม่มีฮะ ไปขึ้นไป เอออันนี้ซัสซัสซัสอันนี้ซัส ซัสเอามองกุสเอามองอ้าช่างมันเถอะ หาหาไฟฟ้ากันต่อ มันบอกว่าอะไรนะ สายฟ้าบนเมฆก้อนใหญ่ ก้อนนี้ก็ก้อนใหญ่อยู่ละ สายฟ้าสายฟ้า ไม่เจอแฮะ อุ๊ยอุ๊ยอีกค้างค้าง รู้สึกว่าต้องหาไฟฟ้าให้เจอก่อน ปิดคลิปก่อน สายฟ้าผมหาไม่เจอนะแต่ผมพอเจอเนี่ย เจ้านกนี่ อยู่บนเกาะอ่าอยู่ที่เกาะ ที่เออถึงไหมเอ้า มีปืนล่องหนอยู่ พ่อป้านก อยู่ในต้นไม้โดยการเกิดมันเขียนไว้แบบนั้น งั้นเดี๋ยววันนี้ อี พี สองก็คงจะขอตัวลากันไปก่อนนะ เพราะว่าเนื่องจากคลิปมันยาวเกินไปเนาะ เดี๋ยวใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ และอย่า และอย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์ด้วยล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย